น้องหมูทะนะครับ น้องมาอาบน้ำตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัว เปิดเท้าแล้วก็ไว้หน้ากลมนะครับ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นเรามาดูกันว่าน้องหมูทะตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ ดูกันครับ พี่ช่างกำลังแต่งขนให้กับน้องหมูทะนะครับ แล้วก็รอคิวอีก2อันนี้ตัดแต่งขึ้นทรงแล้วก็อาบน้ำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะมาตัดแต่งด้วยกรรไกรให้อีกรอบหนึ่งนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ครับ อาบน้ำตัดขนทั้งสุนัขและแมว ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับ มีบริการรับส่งด้วย รายได้ส่วนหนึ่งที่ช่างใช้ในการจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ มาดูกันว่าเสร็จแล้วเป็นไงนะ
เสร็จแล้วน้องหมูท้ามาอาบน้ำตัดขนนะร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 นะคะรายได้ส่วนเราใช้ในการจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเวงเวนเรารับหมดนะ กลับบ้านได้